คดีแตงโมซีซั่น2ในเดือนกันยายน ภาพถ่ายกายทิพย์และเวลาทิพย์ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ไม่เคยโกหกใคร ข้อมูล GPS ความเร็วของเรือ และเวลาที่ถูกบันทึกไว้ ล้วนเป็นหลักฐานที่ตรวจสอบได้ และไม่มีอารมณ์ความรู้สึก ข้อมูลเหล่านี้ ช่วยให้เราเห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง โดยไม่ต้องมีการปรุงแต่ง สิ่งที่วิเคราะห์มาจากข้อมูลเชิงประจักษ์ ไม่ใช่เป็นเพียงแค่ความคิดเห็น ดังนั้น เวลา ความเร็วของเรือ ตัวเลขเหล่านี้คือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ไม่เคยโกหกใคร มีเพียงคนเท่านั้นที่จะเลือกบิดเบือนความจริง ฝากแชร์ครับ